เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ขณะที่เจนนี่ร้องเพลงเมียบ่ได้แต่ง ถึงขั้นต้องสั่งนักดนตรีหยุดเล่นและหยุดร้องเพลง เกิดอีหยังขึ้นน้อพี่น้อง หลังจากที่นะคะ เจนนี่ซีโฟร์และก้องวายุค่ะพี่น้อง ไปทำการแสดงที่ไต้หวันค่ะพี่น้อง อยู่ผับบ้านป่าเถาหยวนค่ะพี่น้อง ซึ่งก่อนการแสดงเนาะค่ะเนาะ ทางก้องวายุนะคะ เพิ่นก็ได้โพสต์บอกว่าไต้หวันไม่ธรรมดานะครับ คนเยอะมากเลยว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็ทางเจนนี่เพิ่นก็บอกว่าป้าดศิลปินบ่ทันขึ้นอยู่ ตอนนี้ถึงล้านแล้วนะคะว่าซั่น แฮชแท็กผับบ้านป่าเถาหยวนค่ะ คืนนี้ขอเวลาแต่งตัวสักครู่นะคะ ม่วนมันแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นไปทำการแสดงค่ะพี่น้อง บ้านที่นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพิ่นบอกว่า เอ้า ซุ่มไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไต้หวันถึงหรือยังเนาะ แฮงไปเมืองนอกเทื่อแรกอยู่คิดนำอยู่เด้อ เจนนี่ซีโฟ แล้วก็ก้องวายุนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นอีกบ่โดนละค่ะพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้น ทางก้องวายุเพิ่นก็โพสต์ละค่ะพี่น้องว่า ก็เลยตีกันใส่เพลงเมียบ่ได้แต่งว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะเนาะเหตุการณ์ตอนนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนาะค่ะเจนนี่ก็กำลังร้องเพลงเมียบ่ได้แต่งอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีนะคะ เอฟ ซี นะคะ ออกมาเต้นหน้าเวทีนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เต้นไปเต้นมากก็อาจสิแบบว่า ซูนคิงกันจังไดบุเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบตีกันใส่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง อาจสิมีหยุมหัวกันแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะทางเฮาก็มีคลิปบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ทางเจนนี่กับก้องวายุไปทำการแสดงที่อ่าไต้หวันมาให้รับชมกันค่ะ ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์กันเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ คือจั่งพี่น้องเห็นอยู่ในคลิปเนาะค่ะเนาะ ซึ่งทางเจนนี่กับก้องวายุก็ได้ไปทำการแสดงเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็เข้ามารับชมหลายหลายค่ะพี่น้อง เต็มลานเลยค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นก็ม่วนก็เต้นนะคะเนาะ แต่ว่าแอดมินบ่ได้เอาคลิป อ่า บางช่วงบางตอนที่ว่าเพิ่นหยุมหัวกันมาให้เบิ่งดอกพี่น้อง เอาแค่บรรยากาศก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ ซึ่งหลังจากที่นะคะเนาะ อันเจนนี่นะคะ เพิ่นก็ไลฟ์สดในช่องของเจนนี่นะคะ ไลฟ์สดไลฟ์ไปไลฟ์มาเพิ่นก็ร้องเพลง ก้องวายุร้อง เจนนี่ร้องแน่สลับกันไปกันมา จนเจนนี่มาร้องร้องเพลงเมียบ่ได้แต่งเท่านั้นล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ย ลำโพงฝั่งด้านซ้ายมือของเจนนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เกิดการหยุมหัวกันขึ้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ บานที่นี่เจนนี่บอกว่าโอ้ยว่าซั่นแก้วสุยหน้าสุยหัวข่อยปุ๊บโลดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ภาพเหตุการณ์ไลฟ์สดนะคะ อยู่ในช่องของเจนนี่นะคะ ออกมาเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างมาคอมเมนต์กันหลายหลายค่ะ คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่า น่าเห็นใจเจ้าภาพนะ เขาจัดให้สนุกสนาน ให้เห็นคนไทยด้วยกันคลายความคิดถึงบ้านไม่น่าเลยว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า เห็นแต่ไลฟ์สดพอดี แต่อยากหัวเนาะร้องเพลงอยากให้ม่วนกะตีกันจ้อยว่าซั่นค่ะพี่น้อง สุดยอดมากๆน้องก้องพ่อพ่อน้องคุณว่าซั่น ม่วนๆจ้าหน้าเวทีหยุมกันว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาแซวเนาะค่ะเนาะ สนุกมากค่ะเมื่อคืนเก่งทั้งสองคนเลยว่าซั่นค่ะ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้ยไปอยู่ไสกะตีกันเนาะเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง กำลังม่วนเลยเพลงนี่ตีกันเสยเพิ่นว่า อันตีกันซ้ำเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้ตีกันเด้อพี่น้อง เพิ่นหยอกกันค่ะพี่น้องเนาะ ปังมากสุดยอดทั้งสองคนเลยค่ะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าเอ้าอยู่ผุนเพิ่นก็หยุมหัวกันคือกันบอกว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ เอ้าว่าซั่นตีกันหน้าฮ้านคือบ้านเฮาอีบ่เพิ่นว่า อันเพิ่นก็หยุมหัวกันหยอกกันจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ลุ้นนำอยู่จ้า ย่านเจ้าเมาดูแลตัวเองเด้อ ลูกต่างบ้านต่างเมืองเป็นห่วงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ พญาเซิงสุดยอดมากเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าไปนั่งกินข้าวได้ยินเสียงก้องวายุม่วนคักเสียดายบ่ได้เข้าไปเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็สิมี เอฟ ซี นะคะหลายคนนะคะเพิ่นไปทำงานอยู่หันเพิ่นก็สิไปกินข้าวกินน้ำอยู่แถวละล้านล่ะค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ยินนะคะเนาะได้ยินเสียงก้องวายุบ่ได้เข้าไปเลยเพิ่นว่าปังมากสุดยอดโตเกียวมิวสิกขอให้ปังๆเก่งทั้งสองคนจ้าว่าซั่นค่ะพี่น้องสุดยอดเลยคนเก่งทั้งคู่น้องก้องวายุน้องเจนนี่ซีโฟเพิ่นว่าดูไลฟ์จนจบเก่งมากเก่งกันทุกๆคนเลยเพิ่นว่านะคะเนาะ ซึ่งนะคะเนาะอันทางก้องวายุกับเจนนี่นะคะเพิ่นก็ไปให้ความสุขความสนุกกับอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ไต้หวันนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ทำการแสดงเต็มที่นั่นแหละค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮาเพิ่นอยู่ทางไทยเพิ่นก็เป็นห่วงนะคะเพิ่นก็โพสต์ถาม ข่าวข่าวโทรโพสต์ถามว่าเป็นจังไดเนาะแฮงเดินทางไปกันเทื่อแรกอยู่ไปสองคนแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเนาะ เอฟ ซี แล้วก็อ่าชาวเน็ตทุกคนนะคะเนาะที่เขาไปรับชมรับฟังนะคะต่างชื่นชมก้องวายุกับอ่าเจนนี่ซีโฟนะคะเนาะว่าทำการแสดงได้ดีเยี่ยมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางกลับไทยแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังจนจบคลิปมานำกันค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ